สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ เลขาธิการสภากาชาดไทยเดินทางมาเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเหล่ากาชาดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชารุ่นที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกล่าวต้อนรับค่ะ ที่ห้องนูลักษณาโรงแรมเคปิแกลนอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายแผนวรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมอาสาสมัคร โครงการพัฒนาศักยภาพเหล่ากาชาดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกล่าวต้อนรับ นางอุบลรัตน์ธีระจันทรางกูล รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีกล่าวรายงานโดยมีสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี คณะวิทยากรจากสภากาชาดไทยร่วมพิธี สำหรับโครงการพัฒนาศักยภาพเหล่ากาชาดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รุ่นแรกได้จัดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ในส่วนของจังหวัดจันทบุรีมีผู้เข้ารับการอบรมเป็นอาสาสมัครจากอำเภอเมืองจันทบุรี อำเภอโป่งน้ำร้อน และอำเภอสอยดาว จำนวน ห้าสิบ คน ใช้ระยะเวลาดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากพิธีเปิดแล้ว จัดให้มีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับโครงสร้าง สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด ภารกิจ และบทบาทหน้าที่เหล่ากาชาดจังหวัด นอกจากนี้ยังมีการให้ความรู้ด้านระเบียบสภากาชาดไทย ว่าด้วยงบประมาณ การเงิน การบัญชี และการพัสดุของเหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมกับรับฟังปัญหาและชี้แจงข้อสงสัยในการปฏิบัติตามคู่มือปฏิบัติงานงบประมาณ การเงิน และการบัญชีของเหล่ากาชาดจังหวัด รวมไปถึงการจัดเตรียมความพร้อมในการให้การช่วยเหลือผู้ที่อาจจะประสบภัยจากการสู้รบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาอีกส่วนหนึ่งด้วยค่ะ